เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสักกลินจวดเดอะซีรีส์นะครับผมมื้อนี้บักลากะสิพามาใส่รอบนะครับ สิเป็นยังไงกะติดตามรับชมเมืองครับเอา
สวัสดีครับสวัสดีพามาใส่รอบเนาะครับผมเป็นรอบ ใส่รอบออกมาสองอันเนาะ ใส่ ใส่รอบมองเป็น ที่มันเป็นน้ำที่เป็นเป็นร่องเขาริมน้ำเนาะครับผมเป็นร่องเขาริมน้ำแล้วเราก็อีใส่ดักไว้เนาะครับผมเอาเบิ่งสถานที่จริงเลยเนาะครับผมไป เบิ่งเลยครับ ก็อีเป็นร่องนี่เนาะครับผม เป็นร่องน้ำนี่เนาะครับ เป็นร่องน้ำนี่เขาก็อีใส่ ใส่ดักตรงนี้นะครับผมเพราะว่ายามเมื่อคืนน่ะปลาก็อีขึ้นมาตรงนี้เนาะครับผมขึ้นมานอนเนาะขึ้นมานอนก็อีใส่ดักตรงนี้เลยเนาะครับผมเอาติดตามเบิ่งเลยครับ
อันนี้คือเป็นการกันคู่ครับพี่น้อง กันคู่ให้นะอันเหลือแต่ช่องกลางไว้นะครับอย่าสิใส่รอบนะครับผม กำลังกันคู่น้ำอยู่ครับพี่น้อง นี่นะครับหากินแบบวิถีอีสานเนาะครับพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากติดตามรับชมเลยนะครับ ทั้งสองช่องทางนะครับผม กับช่อง อีสาน อีสานอินดี้ชาแนลนะครับผม แล้วก็ทางช่องสักกลินจวดเดอะซีรีส์นะครับเอา จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมให้ ซอยกดติดตาม ให้รับชมคลิป นี่ให้จบซอยสนับสนุนช่องทั้งสองช่องนี้นะครับผม หากินในแนวทางอีสานครับพี่น้อง คันพี่น้อง เอฟ ซี เห็นคลิปนี้แล้วอาจจะได้เป็นตัวอย่าง ไป ใส่ตามก็ได้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ ก็ได้ทำการกันคู่เสร็จแล้วครับผม ไปวางรอบลงนะครับผม นี่นะครับผม หากินในแนวทางวิถีอีสาน นี่แหละครับให้มันเหลือช่องน้ำช่องช่องเดียวนะครับผมเหลือตรงกลางไว้นะครับตอนนี้ได้ทำการกั้นคูปิด น้ำนะครับผม เหลือใส่รอบกลาง วันนี้ได้ทำการ เอาเอาหญ้าครับ เอาหญ้าเพื่อสิไปปิด ปิดรอบไปนะครับพี่น้อง ให้ปลามันอยู่ให้ปลามันเข้านะครับ ตาม วิธี หลายคนก็ คนอีสานคือกันแต่หั้งบ่รู้จักวิธีเฮ็ดก็เข้ามาศึกษาในคลิปนี้ได้ครับพี่น้อง ว่าแนวทางการเฮ็ดเขาเป็นแบบใดแบบใด หรือคอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้เด้อครับพี่น้อง มาถามพรานเดี๋ยว พรานวุฒิเพิ่นสิตอบคอมเมนต์ครับผม ว่าวิธีเฮ็ดแบบใดนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิช่วยให้การแนะนำอีกรอบนึงนะครับผม
ประมาณนี้เนาะครับผม ประมาณนี้เนาะ
นี่แหละครับผม อันนี้คือบรรยากาศใส่รอบจุดที่สองนะครับพี่น้อง มาถึงจุดที่สองหลังจากจุดแรก เราได้ทำการ ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย้อน กลับไปเบิ้งอันแรกนะครับผม นี่นะครับผม อันแรกที่ใส่เสร็จกับประประมาณนี้ครับ อันนี้คือเป็น บ่อครับเป็นบ่อธรรมชาตินะครับผม ที่ พวกเขาได้มาใส่คุณนะครับผม พี่น้องกว้างขวางครับแสงตะเวนจ้าพร้อมครับพี่น้อง ตะเวนกำลังสิตกดินนะครับ เป็นเวลาเลิกงานของไผหลายๆคนนะครับ แต่สำหรับพวกผมแล้ว ก็มาดำเนินวิถีชีวิตอีสานคือเก่าล่ะครับ สำหรับไอ้เย็นนี้นะครับ ตอนนี้พานเพิ่นก็ได้ ขุดหลุมครับพี่น้อง ขุดหลุมเพราะว่าบ่องนี้มันกว้างโพดนะกะสิ เรียกเอาบ่องใส่นะครับพี่น้องใส่กับทั้งข้างนะ เพราะว่ามุมนี้มันก็กว้างเกินไปนะครับ ผม เพิ่นก็บ่สามารถสิ กั้นคูได้ ได้เบิดนี้ได้ครับพี่น้อง นี่นะครับผม ใครเห็นคลิปนี้แล้ว อาจจะคิดฮอด สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับผม ที่ อยู่บ้านนอกเราได้ หากินในแนวทางแบบนี้ หากินในวิถีแบบนี้ อาจจะคิดฮอดตอนสมัยเป็นเด็ก นะครับเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นวัยรุ่น กำลัง ศึกษาเราเรียนอยู่บ้านอยู่เนาะครับผม อ่าตอนนี้ก็ มาเฮ็ดงานต่างจังหวัด บ่มีอาหารอีสานที่สิได้กินจักเที่ย ยกเว้นซื้อเขาครับพี่น้อง ก็ซื้อเขานี่มันก็สิมีราคาสูงแหน่ครับพี่น้อง แถวต่างจังหวัดเนาะครับ ในอาหารอีสานในป่าใน ป่าที่เราเคยกินมาแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับ อันนี้ผมก็เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วผมก็คิดฮอดบ้านคือกันครับพี่น้อง คิดฮอดตอนสมัยยังเป็นเด็กเป็นเล็กเนาะครับผมยัง ถอดเสื้อเลี้ยงควายอยู่ครับพี่น้อง จับปลาขอนแหน่ สาปลาขอนแหน่ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดแหน่ครับผม กับหมู่กับพวกเนาะครับ ตอนสมัยเป็นเด็กน้อย แต่สมัย นี้ก็ได้เดินทางออกจากบ้านมาไกลครับข้ามจังหวัดมาเลยครับ ก็ ถึงว่าสิข้ามจังหวัดก็ บ่ลืมในรูปแบบที่วิถีอีสานนะครับ ด้วยผมก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนานะครับผม อยาก เดินตามรอยพ่อแม่เพิ่นไปนะครับ ยึดรอยวิถีอีสานนี่ไว้ หลายคนก็ทำงานไกลบ้าน หลายคนก็อยู่ต่างประเทศ ก็ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วคงสิคิดฮอดบ้านเกิดเราเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้พรานเพิ่นก็ได้ทำการ เอาดึงหญ้าไปใส่รอบอีกนะครับผม นี่นะครับ ผู้ใดได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วนะครับผม อาจจะได้ไปเป็นแนวทางการใส่รอบ หรือเฮ็ดหยังต่างๆเนี่ยนะครับ ในวิถีอีสานต่างๆเหล่านี้ นี่แหละครับเบิ่ง เบิ่งไปครับบรรยากาศ ให้พี่น้องได้ติดตามรับชม ตอนนี้พรานเพิ่นก็ได้ทำการ ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจุดที่สอง สำหรับมื้อนี้นะครับผม เบิ่งเพิ่นเดียวอิหยังไปอีกนะครับ ได้ทำการขุดหญ้าไปอีกแล้วครับพี่น้องตอนนี้ สำมันยังบ่พอนะครับ ต้องเอาอีกพรานเพิ่นว่า นี่นะครับ สำหรับบรรยากาศนี่จุดที่สองที่เพิ่งใส่ทำการ ใส่ไปเซตเมื่อสักครู่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมสิ ปล่อยบรรยากาศเงาๆนี่ให้พี่น้องได้รับชมต่อกันนะครับ ตอนนี้พรานเพิ่นก็ได้ เอาหญ้า อยู่นี่ไปใส่ จุดแรกอีกนะครับ จุดแรกกับจุดที่สองมันกับว่าได้ไกลกันครับพี่น้อง ก็แค่ มุมต่อมุมซื่อๆครับผมนี่ครับ มุม อันนี้อาจจะ อาศัยหวัง ปลาจักสิปลาใหญ่หรือปลาน้อยล่ะครับผมผมก็ตอบยังบ่ถึกนะครับ เดี๋ยวก็จั่งใดตอนมายามก็ ค่อย ทางทีมงานเราก็ สิ ถ่ายบรรยากาศในตอนมายามลอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้ครับผมจะ ใส่รอบสองอันเนาะครับผม แล้วอีเปลี่ยนตรงนี้ อีเปลี่ยนใส่น้ำร่องไปเนาะครับผมใส่น้ำร่อง ปลาก็อีขึ้นไปทั้งร่องเนาะครับผม อีกอันนึงก็ อีกคนใส่ลำริมฟังเนาะครับผมเพื่อให้มันเป็น ปลาครับผมมาเจอครับผมก็อีขึ้นไปวางไข่หรือว่าอีขึ้นไปสอนอยู่เนาะครับผมอีขึ้นไปรี่อยู่เนาะ เอาจังไหนก็ติดตามตอน มาเบิ่งเนาะครับผม ว่าอีใดบ่เนาะครับผมไปโอเคครับผม